ระบาดในครั้งนี้เนี่ยผิดกฎหมายทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นแรงงานต่างด้าว ไม่ว่าจะเป็นบ่อนการพนัน หรือผับที่เปิดเกินเวลา
อืม
เขามีการวิเคราะห์กันว่า เอ๊ะ ถ้ามันไม่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย เรื่องพวกนี้ก็จมหายไป
อืม
ไม่มีใครพูดถึง
ค่ะ
ไม่มีใครเอาจริง แทบจะไม่มีคำสั่งเด้งไปถึงผู้บังคับการผู้บังคับบัญชาเนี่ยไม่เคยมีมาก่อน แต่พอมันมีโควิด สิบเก้า ระบาด มันถึงมีการมาเอาจริงเอาจัง เพิ่งจะมาเอาจริงเอาจัง ตอนที่มันเกิดปัญหาแล้วหรือเปล่า ถ้าเราเอาจริงเอาจังมาตั้งนานแล้ว แรงงานต่างด้าวสกัดไม่ให้เขาเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย บ่อนไม่ให้มีการเปิดไม่ตอบว่าไม่มี มันไม่มีการระบาดหรือเปล่า โอ้โห เมื่อวานประเด็นนี้เป็นที่พูดถึงกันเยอะนะครับ และเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ปิดท้ายชวนคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันดีกว่า คุณอนุทินชาญวีรกูลครับ ท่านเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขของไทยเมื่อวานนี้ท่านโพสต์นะฮะ มีเรื่องต้องคิดต้องแก้ คนทำผิดได้สิทธิ์ สุจริตชนเสียโอกาส รัฐเสียเงิน ใจความโดยสรุปเลยก็คืออย่างนี้นะฮะ คือจะเสนอท่านนายกรัฐมนตรีเลยว่า คนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากการทำผิดกฎหมาย จากการไปบ่อน จากการเป็นแรงงานที่ข้ามมาอย่างผิดกฎหมาย ให้จ่ายค่ารักษาเอง คือท่านรัฐมนตรีอนุทินเนี่ยบอกไว้ในโพสต์นะฮะว่า คือรัฐธรรมนูญไทยมาตรา สี่สิบเจ็ด กำหนดไว้ว่าบุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับการป้องกันและขจัดโรคติดต่ออันตรายจากรัฐ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ถ้าดูตามมาตรานี้คนไทยทุกคนถ้าติดโรคระบาดโควิด สิบเก้ารักษาฟรี
ค่ะ
แต่จะไปคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีเลยว่าพวกที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยเสียภาษีเราเสียภาษีไปต้องไปจ่ายรักษาให้กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยให้จ่ายเองเลย ลักลอบแรงงานเข้ามา พวกมาจากบ่อน
ค่ะ
ไปเล่นบ่อนเอาทำผิดกฎหมาย